ชาวราศีธนูฮะหนึ่งในราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะ8 ถึง 14นะครับเดือนนะครับมกรานะฮะผมจะขยายความนะครับว่ามันเด่นจริงๆแล้วควรจะทำอะไรบ้างครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็จริงๆจริงมันลากยาวไปสัปดาห์หน้านะครับมีผลพวงด้านดีๆด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมาฟังดูว่าเราจะโฟกัสครับแล้วก็จุดเด่นนะฮะมันทำอะไรได้ทำให้มันแบบขยายความให้เงินมันเข้าดีที่สุดแล้วก็ผลประโยชน์เข้ามากที่สุดนะครับมาครับเรื่องต้องบอกก่อนนะว่า ในสัปดาห์นี้ครับดาวพุธเขาย้ายนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดาวโอ้โหย้ายหลายดวงเดี๋ยวมันจะโคจรทับเรานะครับมันให้ผลประโยชน์เต็มที่นะฮะแสดงว่างานมันจะเข้าครับดาวพุธคือดาวการงานนะฮะโคจรทับนะครับงานคุณจะเยอะกว่าเดิม ภารกิจต่างๆมากกว่าเดิมมีโอกาสได้ผลประโยชน์ต่างๆมากกว่าเดิมมีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของถูกใช้งานนะครับหรือว่ามีงานนอกงานในงานส่วนตัว งานราชงานหลวงอะไรก็ตามนะครับเข้ามามากกว่าเดิมนะครับแปลว่าภารกิจต่างๆแต่ละคนก็แตกต่างกันเพราะว่าแต่ละคนก็มี งานหรืออาชีพที่แตกต่างกันนะฮะแต่สิ่งที่เหมือนกันคือภารกิจในงานของตนนะครับมันพอกพูนเพิ่มเข้ามาในช่วงสัปดาห์ 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ด้วยแล้วมันจะมีผลพวงในเรื่องของการวัดผลนะครับต่างๆที่ผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างเขาจับจ้องจับตาแล้วก็คอยสังเกตการให้เราก็เรียกว่าดูผลงานของเราอยู่นะครับฉะนั้นเรารู้แบบนี้นะครับเราก็จะได้รู้ว่าโอเคนะ สัปดาห์นี้นะฮะ ดาวการงานมันเด่นด้วยคุณพยายามโชว์ปล่อยผลงานครับ ไม่ต้องกักนะสมมติว่าคุณมีงานอะไรบางอย่างแล้วอยากจะปล่อยของนะครับ แล้วคุณก็สมมติในใจเรานึกว่าจะกักกักสักหน่อยนะฮะแล้วค่อยไปปล่อยของแบบค่อยๆทยอยปล่อยไม่ต้องฮะคุณจัดเต็มได้นะครับอะไรที่เราคิดที่เราตั้งใจ ใช้ออกมานะครับออกมาฮะมันจะเป็นผลได้ดีกว่านะครับที่จะกักผลงานนะครับปล่อยมาให้เต็มที่ได้นะครับประการต่อมานะฮะในช่วงนี้มันจะถูกใช้ไว้วานบ่อยนะครับคนนู้นคนนี้นะฮะอาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้นได้ไปในที่เราไม่เคยไปหรือว่าได้ที่เราอยากไปนะฮะรวมถึงผู้ใหญ่เมตตานะครับตอนนี้ดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวของเราโคจรเดินหน้าแล้วนะฮะเมื่อโคจรเดินหน้าเต็มสูบแบบนี้ มันจะส่งผลให้คนเมตตา งานเดินหน้าคนช่วยเหลือเข้ามาแล้วก็มีช่องทางการหาตังค์นะฮะหรือช่องทางการทำงานเส้นทางใหม่ๆหรืออาจจะเป็นเส้นทางเดิมแต่ว่า มันเหนื่อยน้อยแต่ได้ผลประโยชน์มากขึ้นนะครับ ใดๆก็ตามเพราะว่าดวงแต่ละคนอาชีพแตกต่างกันเนาะแต่ว่าเป็นราศีเดียวกันนะฮะผมก็เลยมองว่าคุณลองมองว่าหางานพิเศษอะไรทำได้ก็ควรรีบมองหาช่องทางการเงินอื่นๆนะฮะหรือบางทีคุณมีในใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดอยากทำครับให้รีบทำมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนเมตตาเนี่ยฮะเรียกว่าถ้าคุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จ มันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหามีคนเดือดร้อนขอให้เราช่วยเหลือแล้วแก้ปัญหาแล้วเราก็สามารถช่วยเหลือและแก้ปัญหาได้ด้วยนะครับแล้วก็มีดวงครับตอนนี้มันจะมีดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธนะฮะแล้วก็มีดาวพระจันทร์โคจรทับนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ไอ้ดาวหลายดวงเนี่ยมันให้ภารกิจเพิ่มเติมเข้ามาอะไรที่เข้ามาคุณทำได้รีบทำนะครับผมเน้นคำว่า รีบนะฮะเป็นพิเศษนะครับอย่าทำงานแบบปกตินะฮะมันจะเหนื่อยหน่อยแหละบางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยเพราะอะไรเพราะว่า งานเราก็ทำตามปกติถูกไหมฮะบางคนก็ทำงานประจำนะฮะเราก็ไม่รู้จะเร่งทำไมแต่เร่งเถิดนะครับ ลองดูเร่งๆให้ลองดูเหนื่อยๆหน่อยสัปดาห์นี้นะฮะ ทำยังไงให้ดูแบบโกน กระตือรือร้นนะครับเยอะหน่อยนะฮะแล้วคุณจะเห็นผลว่าสิ่งที่เรากระตือรือร้นหรือว่าสิ่งที่เรา รีบสร้างผลงานนะฮะมันจะสร้างประโยชน์ในเวลาต่อมาใกล้ด้วยนะครับมีคนเห็นคุณค่าแล้วก็อาจจะมีงานแทรกงานอะไรเข้ามาทำให้เราไม่ต้องไปกังวลนะฮะในเรื่องงานเก่าเพราะว่าคุณอาจจะต้องสะสมผลงานพอกพูนเพิ่มเติมนะครับ มากกว่าปกติเพื่อที่มีงานแทรกงานด่วนเข้ามาคุณก็จะได้ไม่ต้องไปเครียดนะครับในเวลาต่อมาในอนาคตนะฮะแปลว่าสัปดาห์นี้นะครับจริงๆมันก็ลากยาวไปถึงสัปดาห์ถัดไปด้วย ผลงานต่างๆต้องพอกพูนมากกว่าปกตินะครับปกติคุณอาจจะสมมตินะฮะคุณผลิตของออกมาสักสัปดาห์ละ100ชิ้นนะครับสัปดาห์นี้ก็ขอสัก120 130อะไรอย่างนี้นะ แล้วคุณจะแล้วจะเห็นภาพแล้วจะเห็นผลว่าไอ้ที่สะสมไปมากนะฮะมันมีประโยชน์จริงๆนะฮะนี่ครับเรื่องผมเลย ลองยกตัวอย่างให้ดูนะฮะและประการต่อมาครับ ไอเดียอะไรที่คุณคิดแล้วก็ที่ตั้งใจ อยากทำนะฮะอยากขยายอยากเดินทางอยากพูดคุยอยากเจรจา หรืออยากจะทำอะไรพิเศษนะครับลองดูนะฮะในช่วงสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับผมลากไปอีกสัปดาห์หนึ่งเพราะว่า บางทีอาจจะทำไม่ทันหรือว่าบางทีอาจจะเตรียมการไม่พร้อมนะฮะแต่บางทีถ้าทำอะไรพร้อมช่วงสัปดาห์นี้ก็ ริเริ่มได้เลยนะครับโอเคนะอันนี้สำหรับคนที่ มีไอเดียต่างๆนานาอยู่แล้วนะฮะแต่บางคนเขาไม่ได้มีไอเดีย แต่ก็อย่างนี้บอกเขาว่าคุณพยายามเน้นๆโฟกัสเรื่องของงานพิเศษนะครับแล้วก็เรื่องผลประโยชน์นะฮะและใครขอความช่วยเหลือเราถ้าเราช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลือไปนะครับแล้วก็มันมีดาวนะครับอันนี้ต้องเตือนนิดนึงว่า มันมีดวงหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆนะฮะฉะนั้นเวลาที่คุณต้องทำงานเอกสารหรือทำอะไรที่มาเกี่ยวพันกับเรื่องของงานที่ต้องยื่นเอกสารหรือส่งงานหรือทำอะไรก็ตามครับระวังผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับบางทีมันทำให้เราเสียหายนะครับมีเรื่องต้องเตือนด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของถ้าใครที่ตั้งใจนะครับอยากจะ เดินทางหรือคุยเรื่องผลประโยชน์สำคัญสำคัญอะไรกับใครนะฮะให้เรียกมาคุยหรือเดินไปหาหรือจะขอพบอะไรก็ตามนะครับในช่วง 1-2 สัปดาห์จากนี้ไปนะฮะเห็นไหมฮะเราทำงานเชิงรุกทุกเรื่องเลยนะครับรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะฮะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องความรักอึดอัดใจไม่สบายใจฮะเดี๋ยวจากนี้ไปมันจะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะครับแฟนช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องต่างๆนานากับเราได้หรือเราถ้าเราฉากช่วยเหลือแฟนนะฮะเราก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือได้มากกว่าเดิมนะครับมันจะมีวิธีที่จะทำให้ความรักมันฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นหรือมันจะมีวิธีที่ทำให้ความรักหรือว่าความสัมพันธ์นะฮะกับตัวเราหรือกับคนที่เรารักหรือคนในครอบครัวนะครับมันเริ่มมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ว่าวงเล็บนิดนึงฮะช่วงนี้ดาว แฟนเรานะฮะดาวพุธโคจรเป็นประระวังเขาป่วยไข้ไม่สบาย ระวังเขาหลุดหลงลืมเล็กน้อยระวังเขามีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่ามีอุบัติภัยนะครับคอยเตือนเขาด้วยนะฮะแล้วก็คอยจับสังเกตดูแลด้วยนะครับยังรวมถึงเขาว่าแฟนหรือคนที่รักเนี่ยยังเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับฉะนั้นดูแลคนใกล้ชิดนิดนึงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็ลากไปสัปดาห์หน้านะฮะนี่คือจุดเด่นทุกๆเรื่องนะครับ อะไรที่เราคิดที่เราหวังที่เราตั้งใจถึงเวลาของคุณนะมันอาจจะไม่ได้เห็นผลภายในสัปดาห์เดียวเพราะว่าบางทีมันต้องทำต้องขยายต้องจัดการหรือต้องเตรียมการ แล้วมันจะไปเห็นผลสำเร็จในระยะเวลาใกล้นี้นะครับแปลว่ามันต้องเริ่มต้นตั้งแต่เนี้ยอะไรที่เราทำได้นะครับโอเคฮะขอให้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ